พื้นที่ป่าเต็งรังบริเวณอุทยานแห่งชาติแม่ปิงอำเภอลี้จังหวัดลำพูนครับ ตอนนี้กลายเป็นแหล่งอาหารและแหล่งเก็บเห็ดสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านรอบอุทยาน คุณผู้ชมครับนี่เป็นบริเวณทุ่งกิ๊กนะครับ ถือว่าเป็นจุดไข่แดงกลางอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับ ที่นี่เป็นแหล่งเห็ดแหล่งใหญ่แห่งหนึ่งของภาคเหนือนะครับ ซึ่งปีนี้จุดนี้ไม่มีไฟป่าเกิดขึ้น ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่ายังมีเห็ดเกิดขึ้นเยอะหรือไม่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เห็ดที่เก็บได้มีหลายสายพันธุ์นะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไป
นี่สองร้อยค่ะแต่ที่บ้านนี่หนึ่งร้อย
บางคนมีรายได้มากกว่า สองพัน บาทต่อวันกันเลยทีเดียวครับ ครับ
ก็ได้อยู่
ไอ้จุดจุดที่เราไปเก็บนี่เป็นได้พองเป็นจุดที่ไฟมีไฟป่าก่อน
แต่น้ำมันมาร้อยหนึ่งแก
บะหมี่เจ้า บะหมี่ไฟป่า
อ๋อ พอมีไฟป่าเห็ดเป็นเห็ดประเภทไหนที่ออกนักนะครับ
เจ้า จะเป็นเห็ดเนี้ยเจ้าเนี่ย
เฮ็ดเออเนี่ย
แน่กับสีเหลืองแน่ แต่อันนี้มันจะไปใช่ออกไปเลยนะจ๊ะอันนี้มันจะมีเฉพาะเตี้ยงมันจะออกกู้ปี
เป็นบางจุดครับ
เป็นจะออกเด่นๆได้ว่าเป็น จุ่มปวกอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับ
จะออกเนี่ยแพะดินแดง
อืม
ถ้าว่าเห็ดพวกนี้ออกเราก็มาเก็บเห็ดพวกนี้เพราะว่า รายได้มันจะไวกว่า มันจะจะมากกว่า ครับ อันนี้มันก็ถ้าเห็ดพวกนี้ถ้าบานแล้วเนี่ยมันจะได้อ่าจะได้ประมาณร้อยหนึ่งร้อย ถ้าเป็นตุมๆสองร้อยอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่อย่างเงี้ย ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ อ่าได้ได้ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นเป็นสวยๆอย่างนี้นะร้อยเจ็ดสิบ ต่อกิโลครับ
อืมถือว่ารายได้เยอะทีเดียวในช่วงในช่วงเห็ดออกเนี่ย
แล้วแต่ โชคของเราที่ว่าไปแล้ว ถ้าคนไม่เข้าเยอะหรือว่าเราไปก่อนหรือว่าเรารู้จุดเนี่ย บางวันก็ได้อ่า อย่างน้อยก็เฉลี่ยประมาณเก้าเก้าร้อยบาทต่อวันตามที่ผมมานะ อย่างเมื่อวานผมก็ได้สองพันกว่าถ้าสองพันกว่าได้สี่วันละ
ทีมข่าวสอบถามไปยังชาวบ้านหลายๆคนนะครับ บอกว่าต้นฤดูฝนปีนี้ เห็ดชนิดที่ออกเป็นดอก
บาทนี่หนึ่งร้อย
จะออกมากกว่าหลายๆปีครับ
โลละ
เพราะพื้นที่เก็บเห็ดป่าของชาวบ้าน
ประมาณ
ปีนี้ไม่มีไฟป่าในรอบ ห้า ปีครับ เห็ด
คือเห็ดเห็ดใบออกเยอะค่ะ แต่เห็ดถอบไม่ออก
อืมเห็ดถอบนี่เราเก็บ ปีหนึ่งเราเราเก็บได้กี่วันอะถ้ามันช่วงมันออก
ช่วงมันออกประมาณ สักอาทิตย์กว่าๆค่ะ
อืมแต่ถ้าเป็นเห็ดใบนี่เก็บได้นะ
เห็ดใบนี่เก็บได้ประมาณ เกือบเดือนนะคะ
เกือบเดือนเลยเหรอ
ค่ะเพราะเพราะเห็ดอย่างนี้ออกแล้วก็เห็ดอย่างอื่นก็ออกมาอีกไง
อืมมีหลายพันธุ์หลายชนิด
เก็บเก็บหลายพันเก็บไปเรื่อย
อืมก็มีรายได้กับเป็นเดือนเลยแหละ
ๆค่ะ
แต่ถ้าเห็ดถอบจะมีแค่ช่วงมัน
ช่วงมัน
ไม่กี่วัน
แค่นั้นใช่ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าถ้าตรงนี้เนี่ยใน เชิง วิชาการเนี่ย เห็ดถอบก็จะ ลดลงครับถ้าเกิดไฟไฟไฟไหม้นะฮะ
อืม
ครับผม
อืมแต่เห็ดใบนี่เยอะ
เห็ดใบไม่ได้แล้วครับเห็ดใบนี่ต้องต้องเป็นป่าที่ไม่โดนไฟไหม้นะครับ เพราะว่าพวกนี้มันอยู่อย่างที่ว่าอย่างที่เรารู้กันนะฮะว่าคือว่าพวกนี้เป็นเป็นเห็ดที่เกิดจากเชื้อราไมคอไรซา ถ้าเกิดไฟไหม้เนี่ยพวกนี้เชื้อพวกนี้ตายนะเห็ดมันก็จะไม่ออกนะครับ
อุทยานแห่งชาติแม่ปิง ถือว่าเป็นแหล่งป่าเต็งรังที่มีขนาดใหญ่ และเป็นแหล่งเห็ดขนาดใหญ่ที่สุดของภาคเหนือแห่งหนึ่งครับ ที่ผ่านมาเกิดไฟป่าทุกปีครับ
นี่
สาเหตุหลักๆก็มาจากการเข้าหาของป่า
โลละห้าหกสิบ มันไม่แพง
สัตว์ป่า โดยมีความพยายามในการแก้ปัญหาโดยการจัดระเบียบ เช่นการเข้าหาเห็ด และศึกษาแนวทางการเพาะเห็ดเผาะ หรือว่าเห็ดโคน เพื่อที่จะแก้ปัญหาไฟป่าให้ยั่งยืน โกวิทบุญธรรม ไทย พี บี เอส รายงาน